ตอนที่ 10 การใช้คำเรียกคำอุทานและน้ำเสียงผู้เล่า หัวใจบทเรียน เพลงของอโนชา สัญญากิจมีชีวิตเพราะ น้ำเสียงผู้เล่า ชัดเจนคำเรียกและคำอุทานไม่ใช่ของประดับ แต่เป็นตัวเปิดอารมณ์และกำหนดมุมมองของเรื่องตั้งแต่วินาทีแรก คำเรียก vocative เปิดโลกของเพลง ใช้เรียกสถานที่ ผู้เอ๋ย ภูเก็ต โอ้ เชียงรายเปิดภาพกว้าง ใช้เรียกคนรัก คนดี เธอ เจ้าเปิดความใกล้ชิด ใช้เรียกนามธรรม รักเอ๋ย ใจเอ๋ยเปิดความในใจ หลักการ คำเรียกต้องวางในจุดที่ทำนอง เชื้อเชิญ เช่นท่อนขึ้นหรือหัวท่อนหลัก คำอุทาน interjection ปล่อยอารมณ์ โอ้ เท่ากับอาลัยซาบซึ้ง เอ๋ย เท่ากับเรียกขานอ่อนโยน โธ่ เท่ากับเสียใจผิดหวัง อู้หู เท่ากับสนุกครื้นเครง ข้อควรระวัง อย่าใช้ถี่เกินไปจะกลายเป็นเสียงรบกวนอารมณ์ น้ำเสียงผู้เล่า narrative voice เลือกให้ชัดตั้งแต่ต้นว่าผู้เล่าเป็นใคร ผู้เล่าอ่อนโยน เช่นรักคุณคนเดียว ผู้เล่าเตือนสติ เช่นใจเจ้ากรรม ผู้เล่ารำพัน เช่นเสี้ยววินาที ผู้เล่าชื่นชมบ้านเมือง เช่นนครศรีที่รัก น้ำเสียงต้องคงเส้นคงวาทั้งเพลงห้ามเปลี่ยนบุคลิกกลางทาง กรณีศึกษา ย่อ โอ้ เชียงรายในฝัน คำอุทานนำภาพและอารมณ์ ภูเอ๋ย ภูเก็ต คำเรียกสถานที่ทำให้เพลงมีราก รักเอ๋ยบาปเคราะห์ประดัง พ่ายเกมรัก คำเรียกนามธรรมแทนการคร่ำครวญ แบบฝึกหัด เขียนท่อนขึ้นสองแบบใช้คำเรียกต่างกันแล้วร้องเทียบอารมณ์ เลือกคำอุทานหนึ่งคำสร้างอารมณ์ทั้งท่อนโดยไม่เปลี่ยนคำอื่น บทสรุป คำเรียกคือประตูคำอุทานคือเสียงถอนหายใจและน้ำเสียงผู้เล่าคือหัวใจของเพลง